สวัสดีทุกคน สวัสดีนะครับ วันนี้เราเจอกับ Samsung A10s นะครับ อาการของเขาคือเนี่ยครับ Wi-Fi เปิดไม่ได้ นะครับ ตัวนี้เป็นที่ AC นะครับ นี่มันก็จะหมุนแบบนี้นะครับ ไป เรามาแกะซ่อมกันเลยดีกว่า ไม่ต้องร้องรำทำเพลง นะครับ มา อันดับแรก ถอดซิมการ์ดก่อนนะครับ ปิดเครื่อง นะครับ จะปิดหรือไม่ปิดก็ได้ก็แล้วแต่นะ ค่อยไปถอดแบตเอาทีเดียวก็ได้ ขั้นตอนต่อไปเหมือนเดิม นี่แบนๆงัดไปแบบนี้ ที่เหลือก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่เล็บนั่น ลูด นี่ ลูดออกมา นี่นะครับ นี่สายแพรดึงสายแพรออก นี่นะครับ ขั้นตอนต่อไปง่ายๆครับ โอ้โหน้ำค่อนข้างจะเยอะนะตัวนี้ แกะน็อต3ตัวล่างก่อนอันดับแรกเลย แกะเพื่ออะไรครับ เพื่อจะถอดแบตเตอรี่ถอดสายไฟต่างๆออก นะครับ เผื่อบางทีเราไปแกะส่วนอื่นแล้วมันจะไป spark กัน นี่ถอดตัวนี้ออกก่อน งัดสายแพร ด้วยเล็บ สายแพรเวท สายแพรจอ สายสัญญาณ นะครับ หลังจากนั้นขันน็อตตามภาพเลย มาเรามารับชมกันเลยนะครับ คลิปนี้ถือว่าเป็นงานเปลี่ยน IC นะครับค่อนข้างจะ ละเอียดใช้เวลานานนิดนึงนะครับแต่ถ้าใครอยากจะเป็นก็ เข้ามารับชมนะครับจะเริ่มทำ ตั้งแต่วิธีการตัดซิงค์เลยนะครับ นี่ น็อต หลังจากนั้น งัดขึ้น เอาออกแยกชิ้นส่วน นะครับนี่ มันจะแยกบอร์ดออกจากกันหลังจากนั้นครับ ให้เราเอา แบบนี้งัดแบบนี้ขึ้นมานะครับ นี่ใช้เล็บ เกี่ยวออกมา เราก็จะได้ตัวเมนบอร์ดที่เราจะ มาซ่อมกัน IC มันอยู่ตรงนี้นะครับแต่ก่อนอื่น ดูกันให้ดี ถอดกล้อง เรียงไว้เลย นะครับ ถอดกล้อง นะกล้องหน้ากล้องหลัง นี่ ถอดให้หมดนะครับเรียงไว้ เรามาดู IC ที่เราจะเปลี่ยนกันก่อนสมาชิกทุกท่าน นี่เป็น IC แท้ใหม่ นะครับ IC แท้ยกจากเครื่อง นะครับ IC แท้ๆเลย เราจะเปลี่ยนตัวนี้มันเป็น IC ตีนตะขาบนะครับ IC ของมันอยู่ตรงนี้ครับนี่ เพราะฉะนั้นเรามาดูด้านหลังเป็นซ็อกเก็ต วิธีการเป่าเอาดูนะครับดู วิธีการเป่านะครับเราจะใช้ใบมีดในการเปิด นะครับใช้ใบมีดในการเปิดดูกันให้ดีนะ อยากจะให้เพื่อนๆได้รับชม นะครับ นี่ ใช้ลมร้อนประมาณความร้อนประมาณ350นะครับจี้ไปที่เหล็กเลยนะครับจี้ไปที่เหล็กเพื่อเราจะเปิด นะครับ นี่ ขั้นตอนนี้ใจเย็นๆนะครับ เมื่อเปิดได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับเพื่อนๆครับ ขั้นตอนต่อไปก็ไม่ยากแล้วครับ นี่ เป่าเลยครับ เป่าแล้วงัดออกมา เป่าให้ทั่วนะครับ โอเค เรามาดูกันนะครับ เมื่อได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับเราจะเห็น รอยแยกนะครับนี่เราจะเห็นรอยแยกนะครับหลังจากนั้นให้รอให้บอร์ดเย็นแป๊บนึงนะครับเราจะเปลี่ยนที่ งัดแล้วนะครับทีนี้ นะครับ ตรงนี้งอนะครับเสาสัญญาณแต่มันยังไม่ได้หัก นะครับเรามาดูนะ นี่ถึงขั้นตอนที่โหดแล้วนะครับ นี่ ใจไม่ถึงห้ามดูนะครับ โอเค ขั้นตอนนี้ก็ยากแล้วนะครับวิธีการแกะซ่อมเครื่อง นะครับเราก็จะงัดต่อครับ เราจะทำให้บอร์ดช้ำน้อยที่สุดนะครับนี่ หลังจากนั้นเราก็ใช้ที่คีบเล็บครับหรืออะไรก็ได้ครับครีมอะไรก็ได้ครับง้างออกเลยครับ นี่ เห็นไหมครับ เราก็จะเจอ IC ตัวนี้ เรามาตรวจสอบดูก่อนว่ามีตัว C ตัว R ตัว L ช็อตหรือเปล่า นะครับโดยการที่เราจิ้มมี C อยู่หนึ่งตัวนะครับผมจะจิ้ม C ดูว่ามันช็อตไหม นะครับ เราทำใจเย็นๆนะใจเย็นๆ นะครับ ผมจะจ่ายไฟเข้า supply นะครับ3 โวลต์นะครับแล้วผมจะ เอาอันหนึ่งจิ้ม ground นะครับ แล้วเรามาหาตัว C ขานี้เป็น ground โอเคตัว C ไม่ได้ช็อตนะครับไม่ได้ช็อตในวงจรแสดงว่า IC ตัวนี้มันเสีย นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เริ่มยกครับก่อนอื่น ที่เราพลาดไม่ได้เลยก็คือจุด mark ครับจุด mark มันอยู่มุมขวา นะครับเราใช้บอร์ดให้เป็นประโยชน์นะครับ ติ๊กไปเลยแบบนี้นะครับอยู่มุมขวานี่ติ๊กไปเลย นะครับหลังจากนั้นเริ่มแล้วนะครับ เริ่มขั้นตอน การยก IC ครับ การยก IC นี้เราควรลดความร้อนให้เหลือ300องศานะครับ เปิดลมเบาๆนะครับไม่เกิน350นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวบอร์ดเราจะมีปัญหาได้ มาเรามารับชมกันเลย ดูนะครับ มันเป็น IC ตะขาบครับตัวนี้ มันเป็น IC ตะขาบเพราะฉะนั้นแล้ว สบายบือครับ ยกระวังเลยก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องบนขานะ รอให้มันร้อนก่อนนะครับเพื่อนๆถึงจะยก เห็นไหมครับ ยกออกครับ ถ้าเราสังเกต จุดตรงกลางเนี่ยที่กราวเนี่ยตะกั่วมันเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูดออกก่อน นะครับปัญหามันคืออยู่ตรงกลาง นะครับตอนนี้ ด้านข้างไม่มีปัญหาสักเท่าไหร่หรอกครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ในจังหวะที่เราเป่า ร้อนๆอยู่แบบเนี้ยนะครับเราใช้หัวแรงเสริม ในการดูดตะกั่ว นะครับ มา เอาท่าที่เราถนัดที่สุดนะครับดูด ตั้งไว้เฉยๆเนี่ยนะครับ รอตะกั่วมันไหลเข้ามาใน ลวดเองนะครับ หรือใครจะใช้วิธีเป่าก็ได้นะครับ มันได้ทั้งสองอย่างนะครับแต่ผมใช้วิธีการดูดแบบนี้ดีกว่านะครับผมบังคับมือได้ นะครับ แต่ถ้าในกรณีที่เขาไม่ออกจริงๆนะครับเราก็ต้องไปพึ่ง ลมร้อน นะครับเราต้องไปพึ่งลมร้อนนะครับเนี่ยเหมือนแบบเนี้ยมันติดแล้วกาวมันเหนียว นะครับเราก็ใช้ลมร้อนเป่าออก มา ใช้ ไอ หัวแรงไม่ได้นะครับไม่ได้ด้วยเล่เราก็ต้องเอาด้วยกล นะครับ ใจเย็นๆนะครับ ครึ่งชั่วโมงน่าจะติดนะครับ ตัวนี้ใช้ระยะเวลา นี่เห็นไหมครับผมจะดูด ให้มันติดออกมา เพื่อเราจะวาง IC ได้ง่ายกว่าเดิมเยอะเลยนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ เขาไม่ออกนะครับเขาไม่ออก ไม่เป็นไรครับ พยายามความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อยู่ที่นั่นนะครับมันไม่ได้ไปไหนหรอก ใจเย็นๆบอกตัวเองเสมอนะครับในการซ่อมโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง นอกจากความรัดกุมแล้วนะครับเราต้องมีความใจเย็น นะครับย้ำกับตัวเองตลอดนะครับเตือนกับตัวเองตลอดนะครับ หลายๆคนมองว่าเป็นช่างโทรศัพท์มันง่ายนะครับ ก็ลองดูแล้วกัน สมาธิต้องมีสูงนะครับในขั้นตอนนี้ สักครู่นะครับขอตกแต่งกล้องแป๊บนะครับ นี่นะครับหลังจากเราดูด เสร็จหมดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นวิธีการ วาง นะครับ การวาง เนี่ยผมจะเลือกใช้ อุปกรณ์ต่างๆที่มีนะครับ ทับ เนี่ย ทับ บอร์ดนะครับ หลังจากนั้นผมก็ใช้น้ำยา ฟักนี่แหละครับ โอ้โห ทับไม่ได้ครับ มันจะเอาทางไหนดีเอาทางนี้ดีกว่า ง่ายกว่าเยอะ นะครับ วางกันแบบนี้แหละมา ช่างก็จะเป็นแบบนี้แหละครับระบบอินดี้เขาเรียกว่าระบบอินดี้นะครับ หลังจากนั้นก็ เป็นวิธีการวาง IC นะครับ ขออนุญาตปรับกล้องแป๊บนะครับ นี่คือ IC ตัวใหม่ นะครับ เราจะมาทำการวาง อันดับแรกก็เป่าน้ำยาฟักไปก่อน ให้มันอยู่ในลักษณะนี้ หลังจากนั้นก็ วาง IC ลงไป นะครับ ดูกัน มันจะมีจุด mark อยู่นะครับมันจะมีจุด mark อยู่นะครับเพื่อนๆครับมันจะมีจุด mark อยู่ หลังจากนั้นก็ วางไปครับเดี๋ยวเราค่อยมาแต่งให้มันตรงได้นะครับวางไปก่อนเลยอันดับแรก ปล่อยมือ นะครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับมันจะดูดของมันไปเองเลยโดยอัตโนมัตินะครับ เราแค่มองให้มันขามันตรงกันทุกขา นะครับ หลังจากนั้น ใส่น้ำยาฟักเพิ่มลงไปอีกครับ ไม่ยากนะครับไม่ยากลองทำมาดู ขั้นตอนต่อไป เป่าครับเป่า ตรงไม่ตรงเราสามารถส่องเห็นได้นะครับหลังจากเราเป่าเสร็จนะครับ สามารถขยับได้อีกเห็นไหมครับนี่ ผมจะเริ่มวิธีการขยับ นะครับขยับ เราใช้แรงกดไปแบบนี้ครับ กดไปแบบนี้แล้วก็เป่า โอเค รอบอร์ดแห้ง นะครับรอบอร์ดเย็นขอโทษด้วยครับแล้วเราจะมา test ดูกันอาจจะได้แล้วก็ไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ได้เราก็ต้องหา IC ตัวใหม่ นะครับ ไปเดี๋ยวเราไป test กันดู มาต่อนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวขอเช็ดแป๊บนะครับ เรามาดูขานะครับนี่ ส่องให้ดูขา นะครับ มันจะมีเดี๋ยวขอล้างเครื่องแป๊บหนึ่ง นะครับ ถ้าเรามั่นใจ นะครับไม่ต้องรออะไรครับลองประกอบเลยอย่าลืมนะครับเสาสัญญาณต่างๆมันจะใช้อยู่ด้านหลังด้วยเพราะฉะนั้นวิธีการเทสเราต้องประกอบมันลงไปให้หมดก่อน นะครับเรามาดูกัน ว่ามันจะใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ นะครับ ขออนุญาตประกอบนะครับ โอเคคลิปนี้ค่อนข้างจะยาวนะครับอยากจะให้ดูรายละเอียด ให้มันเยอะนะครับ อาจจะดูรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็กราบขออภัยทุกๆท่าน นะครับมาดูวิธีการใส่ วิธีการใส่เราต้องใส่ให้ลงในล็อกตรงนี้นะครับ ฉีกแพรออกมาพับแพรออกมาเลย นะครับ แล้วก็สอดเครื่องผลักลงไปเห็นไหมครับเขี้ยวมันจะล็อก กด สายแพรให้มันอยู่สักหนึ่งเส้นก่อนนะครับที่เหลือเราค่อยใส่ หลังจากนั้น ให้เรานำฝาครอบตัวสีแดงใส่ลงไป นะครับ ขันน็อตเรามาลุ้นกันเลยนะครับได้หรือไม่ได้ ไม่ได้ก็ทำใหม่ครับแต่ทำแบบเดิมนี่แหละครับทำแบบเดิมซ้ำๆใหม่ นะครับทำลงมันไปใหม่ ประมาณนั้น เรามารับชมกันเลยนะครับอาจจะมีเสียงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กบ้างนะครับก็ อย่าว่าอย่าถืออย่าโกรธช่องหมีทำได้เลยนะครับ ส่วนราคาซ่อมมันก็แตกต่างกันไปนะครับบางที่ก็ราคาดีบางที่ก็ราคาอาจจะแพงเนื่องด้วย อะไรเวลามันมา เขาอาจจะต้องใช้หลายตัว นะครับอันนี้ก็ไปโทษช่างไม่ได้ นะครับโอเควิธีการใส่เสาอากาศตรงนี้ นะครับ คีบเข้าไป นะครับกด ใส่แบตเตอรี่ นะครับ ใส่ฝาครอบ นี่มันจะมีเงี้ยงนะครับเงี้ยงนี้ต้องลงในรูนี้นะ ใส่เงี้ยงนี้ต้องลงในรูนี้ นะครับเงี้ยงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วใช้มือประคองไว้ นะครับใส่ตรงกลางก่อนให้มันยึดไปสักตัว หลังจากนั้น เราก็ใส่ด้านขอบนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลย ขั้นตอนต่อไป สายแพรมันยืดได้นะครับ เราจะเห็นเนื้องานสดๆ กันเลย นะครับสำหรับวันนี้ เปิดเครื่อง โอเคมารอลุ้นกันครับ มารอลุ้นกันสมาชิกทุกท่าน จะจบ หรือไม่จบนะครับมา ได้เวลาลุ้น นะครับใจเย็นๆช้าๆชัดๆนะครับ มันจะเปิดได้ นะครับถ้ามันเราเปลี่ยนไปแล้วใช้ได้บลูทูธต้องใช้ได้ Wi-Fi ต้องใช้ได้ นะครับ เข้ามาที่การตั้งค่า ถ้าเห็นแบบนี้ใช้ได้แน่นอนแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะค้นหาเครือข่ายเจอหรือเปล่าเข้าไปที่การเชื่อมต่อ เปิดปิด Wi-Fi ดู นะครับนี่บลูทูธก็เปิดอยู่แล้วก็กดไปที่ Wi-Fi ครับ นี่ครับมาเรามาใส่อันไหนสักอันดีกว่า นะครับใช้ได้หรือไม่ได้มาดูกัน ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบวิธีการทำการซ่อมโทรศัพท์เนี่ยขออย่างเดียวคืออย่ารีบร้อนนะครับรหัสผ่านไม่ถูกต้อง083168อ๋อขาดตัว B นะครับขาดตัว B โอเค มีโอกาสได้สูงนะครับมีโอกาสปิดงานสูงมากนะครับสำหรับคลิปนี้ เห็นไหมครับเสาสัญญาณได้วันที่ตรงเข้า YouTube ครับ เรามาดูกัน นะครับ เสิร์ชหาอย่างนี้เลยนะครับตามนี้เลยช่องหมีทำได้ครับ ลองเล่นดูสักหนึ่งคลิปนะครับนี่ครับอย่าลืมนะครับกดติดตาม นะครับ ได้นะครับอย่าลืมนะครับท่านใดที่ชอบในการทำแบบนี้ก็ อย่าลืมกดตรงนี้ด้วยนะครับนี่ติดตาม นะครับกดติดตาม นี่กดติดตามแล้วก็เพิ่มบัญชีเข้าไปด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ